นะ
ฮัชชา
ต้องมีคำนี้ใช่ไหม
ใช่
ลิเกอ่ะ
ฮัชชา
เออว่าจะมีแฟนเป็นคนลิอันนั้นบ่ <laughs> เป็นก็หูจักแต่ว่า ขึ้นหัวแล้วจ้า บอสซันขึ้นหัวแล้ว วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านเกิดบอสซันนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ
เกิดกรุงเทพ
<laughs> เอาบอก อีหลีบอก
มาเรียนชัยนาท
อ๋อ มาโตที่ชัยนาทจริงไหมนี่
อันนี้เป็นเด็กกรุงเทพเหรอคะ
แม่หนูเกิดกรุงเทพปะ
แม่ บอสซันบอกว่าเกิดกรุงเทพ เออใช่ใช่
เป็นเด็กกรุงเทพเหรอ
<laughs> ไม่หนูบอกว่ามาทำมาทำการแสดงที่บ้านเกิดบอสซันหนูบอกว่าอย่างนี้ บอสซันเลยบอกว่าเกิดกรุงเทพ
ใช่ครับโตที่ชัยนาทนะครับชัยนาทนี่ถือว่า เป็นทำให้ซันได้เป็นคนเลยนะ เพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยส่งเสริมด้านการแสดงลิเก
เออ
อ่า หลากหลายเวลาไปประกวดเงี้ยเขาก็จะแบบสนับสนุนช่วยโหวต
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องลิเกใช่ไหมคะ
ลิเก
วัฒนธรรม
ลิเกเป็นวัฒนธรรมประ
ลำมนา
เออ
จำเลย
ตำบลอำเภอ
ถ้าเป็นบ้านเฮากับสิหมอลำละพี่น้องถ้าเป็นโซนนี้ก็สิเป็นลิเกนะคะ
เออ
บอสซันของเราก็จะ เขาเอิ้นมาอย่างเก่งและเดี๋ยวเรียนรู้เรื่องนี้มาแต่
ชัยนาทก็ในบ้านพี่บ้านพี่กุ้งพี่กุ้งพี่ไอซ์สรัญยู
น้อยๆ อืม
พี่ออฟ แล้วก็
เอ้า
โอโออีกหลายท่าน
พี่ไอซ์สลันอยู่แกก็อยู่ชัยนาทเหรอคะ
พี่ไอซ์สรัญยูคนชัยนาทครับ
อ๋อ
พี่น้อง อันนี้ก็คือความรู้อีกอย่างหนึ่งเด้นี่ที่เขาได้มาเออ มาซึมซับของ
พี่วิ
มันอันนี้มันเป็นภาคอะไรคะบอสซัน
ภาคกลาง
ภาคกลาง
กำลังจะขึ้นไปทางเหนือ
ชัยนาทภาคกลาง
ชัยนาทนครสวรรค์
ปกติ ปกติมุงมิงกับหูจักแต่ทั้งอันภาคอีสานเนาะปัดเฮามาได้ มาได้บอดเป็นคนภาคกลางก็เลยเริ่มเรียนรู้ <laughs>
เคยมีแฟนภาคกลางไหมมุงมี
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะบอสซัน
เลยได้รู้จักลิเก วัฒนธรรมของลิเกเพราะเราไม่เคยมีแฟนคนภาคกลาง
<laughs> ต้องถามพี่โอ๊ตไหมนี่ พี่โอ๊ตมีแฟน
พี่ว่าเป็นคนภาคใต้
จริงปะ
พ่อเขาอยู่ภาคใต้
หรอ
นคร นครนายก
ใต้อะไร
พี่บอยล่ะ
ฮะ
พี่บอยล่ะ
คนสิงห์บุรีค่ายบางระจันครับ
เอ
บ้านเดียวกับ
วันนี้พ่อ
อ
พรเทพพรทวี
แต่งตัวหล่อมาก
เขาไม่รู้จักหรอกพรเทพใคร พรเทพตะมูลไง
กำลังอันเขาเรียกอะไรกำลังสืบกำลังเสาะหา
วันนี้ใส่ชุด เอส พี
เลอ เอสพี
สีเหลืองเหรอคะ วันนี้ใส่ชุดลิเก
แต่ว่าเป็นลิเกเพิ่นก็ใส่สุดยากคือคือหมอลำเฮาอยู่ตลอดเนาะหมอลำเรื่องต่อก่อนนี่เนาะใส่สุดคือกัน
ของเอสพีนะคะบ้านเอสพีนะคะ สีแจ้งอยากว่าเข้าบทเด่นเนาะ
อืม
ก็มีหัวมอนมีอะไรด้วยไง
ยางจะขาดไปแล้ว ไม่ไม่ไม่พี่ยางไอ้นี่เป็นยาง
หมอลำเรามันไม่ได้แต่งหัวมอนไม่ได้ใส่
หมอลำเฮาก็แต่งอยู่ถ้าเป็นหมอลำหมู่หมอลำเรื่อง
เนี่ย หมอลำมูเขาจะแต่งอยู่แต่แต่เขาเป็นหมอลำสิ่งเขาก็เลยไง
เออแต่ว่าหมอลำซิ่งเฮาบ่ได้แต่งแม่น
หล่อมากนะคะวันนี้
ก็คล้ายๆกันเนาะ
บรรยากาศนะคะ
แม่นส่วนบอสแพลวก็กำลังทำผมนะคะ
แม่โอทำผมให้
แม่โอทำผมให้
แม่โอน่ารักมากนะจ๊ะทำผมให้ลูกสะใภ้ วันนี้มารอชมเลยนะ
ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปทางห้านนะคะ เดี๋ยวจะขายเบียร์กัน